ขอพรพระองค์พระองค์พระศิวรึงอภวาจารสวีนา โอมนะโม นะมาศิวรึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมนะโม นะมาศิวรึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมนะโม นะมาศิวรึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมนะโมนารายศิวรึง พระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมนะโมนารายรำลึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมนะโมนารายรำลึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมพรหมาวิษณุรำลึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมพรหมาวิษณุรำลึงพระแม่โยนีหิสามานามัสเตม โอมพรหมาวิษณุรำลึงพระแม่โยนีหิสามา